หนูชื่อบีม เรียนอยู่ปีสอง คนนี้ชื่อนัทค่ะ เป็นเพื่อนสนิท บ้านนัททำฟาร์ม ได้เรียนที่นี่ก็เป็นความฝันของนัท มันอยากรีบเรียนรีบจบ จะได้กลับไปช่วยงานที่บ้าน
จากที่เราอนุบาลลูกปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำออกไปเลี้ยงในกระชัง พอมันเป็นระยะจูเวนไนล์ประมาณ 3 นิ้วนะคะ พอเราเอาออกไปกระชังแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงนะคะ ก็คือคุณภาพน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น DO pH แอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือปลาเนี่ยมันจะต้องกินอาหารเนาะวันหนึ่งก็ประมาณ 3 มื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นักศึกษานะคะ แบ่งกลุ่มนะคะจับคู่กันนะคะ แบ่งเวรเช้ากลางวันเย็นพรุ่งนี้นะคะ ใครจะให้เวรเช้าคะ
หนูค่ะ บีม แกมาสายนะ
เอาจริงๆนะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมาเรียนที่นี่ ทีแรกนึกว่าจะเอาแค่เรียนๆไปให้มันจบๆ แต่ตอนนี้รู้สึกทำอะไรก็ไม่ถนัดเลย จะไหวหรือเปล่าเนี่ย เรียนมาเป็นปีละ
ตัวเข้าไปแล้วก็เอานี้จับตรงสีดำๆเนี่ย ปุ๊บ เร็วๆทำแล้วก็อันนี้ตรงสีดำ ตรงนี้ ได้แล้ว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 พอเลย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 
เอามือจับอีกฝั่งหนึ่ง นี่กับศีรษะของเนี่ย ใช่ลองเหวี่ยงเลย
นี้ก็จะเป็นส่วนหางของมันเราก็จะทำการ สอดเข็มเข้าไปนะคะ เข้าใต้เกล็ดนะคะ ก็ ค่อยๆเดินยาช้าๆตรงก่อนนะคะ ลองมาเลย มาลองจับตา
เอาจริงๆนะ บ้านหนูก็มีฟาร์มเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยอยากจะบอกใครหรอกค่ะ อยู่บ้านก็ไม่ค่อยอยากจะไปช่วยพ่อที่ฟาร์มหรอกค่ะ หนูว่าสัตว์พวกนี้ น่าสงสาร
เฮ้ยรีบๆมาช่วยกันหน่อยได้ปะ
ตื่นเช้าจังนะแก มากางเต็นท์นอนที่นี่หรือไง
ตอนเช้าอากาศดีจะตาย
ทีตอนยกมืออะถามฉันสักคำหรือยังว่าอยากได้เวรตอนเช้าหรือเปล่า
เอออย่าบ่นเป็นคนแก่ได้ปะรีบๆมาช่วยกันจะได้เสร็จไวๆ
ช่วงนี้แกเป็นไรอะเห็นเหม่อเม่อ
ขอโทษค่ะอาจารย์ หนูว่าหนูไม่เหมาะกับที่นี่อ่ะ
การทำการเกษตรอย่างแม่นยำ ภาควิชาสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดรับนักศึกษาเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี หลักสูตร วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสัตวศาสตร์ หลักสูตร 4 ปี เพื่อผลิตบัณฑิต นักสัตวบาลเกษตรรุ่นใหม่ หรือ Young Smart Farmer และที่สำคัญหลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรที่รองรับพระราชบัญญัติวิชาชีพการสัตวบาล หลักสูตรของเราประกอบด้วย 2 สาขาวิชาเอก ดังนี้ สาขาวิชาเอกสัตวศาสตร์ และสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์การประมง พวกเรามีความพร้อมทั้งทางด้านการเรียนการสอน มีความพร้อมของคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญและมีงานวิจัยที่หลากหลาย มีความโดดเด่นของทัศนียภาพที่เอื้ออำนวยต่อบรรยากาศการเรียนการสอน มีฟาร์มทดลองในระบบ Smart System ภายในมหาวิทยาลัย ที่ให้นักศึกษาได้ปฏิบัติวิชาชีพได้จริง มีสถานประกอบการรองรับสำหรับการฝึกงานและสหกิจศึกษา และที่สำคัญเรียนสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำเกษตรมช.มีโอกาสสูงที่จะได้งานทำภายหลังจบการศึกษาตามหลักสูตร หากนักศึกษาสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่นี่ ที่นี่ ที่นี่ และที่นี่ และมาเป็นครอบครัวสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำเกษตรมช.ด้วยกันนะครับ